วัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงอัปเดตระบบปฏิบัติการ Android ในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note 9 อันนี้เนี่ยก็เก็บเอาไว้ทำมีคนกระยิกกระยิกถามอยู่ว่าเป็นตัวไหนแล้วอ๋อเป้ก็ยังไม่อัพยังมาทำคลิปนะโดยปกติเนี่ยถ้าโทรศัพท์มีอัปเดตเนี่ยมันมักจะมี pop-up ขึ้นมาอันนี้ pop-up นะอันนี้ป๊อป อ้าวหายไปไหนล่ะเดี๋ยวหายแล้วเว้ย <laughs> โอ้ยหายแล้วปกติก็จะมี pop-up บนหน้าจอไอ้ทางลัดเนี่ยนะมันจะ pop-up ขึ้นมาว่ามีอัปเดตนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วโดยปกติเนี่ยมันก็จะมีเนี่ยตรงฟันเฟืองของตั้งค่ามันก็มีจุดแดงๆเลขหนึ่งอยู่ก็คือ มีอัปเดตนะมีอัปเดตเราก็ไปดูอัปเดตปกติถ้าไม่มี pop-up แล้วอยากจะรู้มีอัปเดตไหมอันนี้เราหรือจะกดถ้ามันมี pop-up เรากดเบอร์ปุ๊บเลยมันก็เหมือนกันนั่นแหละเราก็เข้าไปดูในตั้งค่าถ้ามันไม่มีนะไม่มีเราก็เข้าไปดูในตั้งค่าก็ได้ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยเกี่ยวกับโทรศัพท์มันจะมีคำว่าอัปเดตอยู่เห็นไหมเวลากดลงไปเนี่ย มันก็จะตรวจหาแล้วก็บอกว่ามีเวอร์ชันในการอัปเดตโอ้โหซัดเข้าไปนี่321 เมกะไบต์เลยเราก็กดโหลดในทันทีนะอันนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเขาก็จะให้เราต้องอนุญาตใช่ไหมอ้าวดาวน์โหลด อะไรกันเปิดใช้งานเปิดดิพี่ไม่เปิดได้ก็ปกติก็เปิดอยู่เนาะโอเค เอามาโหลดหรือยังเนี่ย นะมาโอ้ เสร็จยังอ่ะโอเค นะแล้วก็ต้องรอดิพี่มันจะเหลือเหรอเนี่ยมันก็ต้องรอนะอันนี้เพราะไฟล์มันก็ค่อนข้างใหญ่นะอัปเดต มีตั้งค่าอะไรไหมโอ้ยังอัปเดตไม่เสร็จต้องรอพี่โอเค หยุดสักครู่รอก็อัปเดตเอ้ยไม่ใช่รอก็ดาวน์โหลดก็นี่ของ TOT นะก็ดาวน์โหลดค่อนข้างเร็วก็300กว่าเมกก็เนี่ยก็ไปแล้ว 40% หรือจะรอ โดยปกติมีอย่างอื่นอีกไหมล่ะไม่มีแล้วล่ะ นอกนั้นก็ยังเป็น เวอร์ชันเก่านะพี่นะ <laughs> ยังเป็นเวอร์ชันเก่า ถ้าจะอัปเดตอย่างอื่นเช่นรับอัปเดตแอปก็ต้องไปใน Play Store นะพี่นะอันอีกเรื่องนึงแล้วกันอันนี้เราอัปเดต Android นานไหมอ่ะ <laughs> เหมือนจะนานเลยและก็ กดตรงนี้ก็ได้มันจะเป็นเมนูทางลัดแบบนี้ เนี่ยก็86 90ก็ค่อนข้างเร็วนะเพราะว่าอินเทอร์เน็ตของ TOT ที่นี่ดีมีบุญวาสนานะไม่ใช่อะไรหรอก มีบุญวาสนาร่วมกับ TOT ก็ทำให้ประหยัดไม่ต้องเปลืองตังค์เยอะเพราะไปค่ายอื่นอะไรอีกล่ะเดี๋ยวมีนับถอยหลัง อ๋อถอดรหัสโอเคโอ้โหลดเป็นไฟล์ PDR แล้วก็จะมีนี่ เขาก็จะเด้งขึ้นมาว่า reboot ในทันที มันมีความหมายว่าไง reboot ในทันที มีความหมายว่ากดปั๊บเครื่องจะดับลงในทันที แล้วมันก็จะ restart ติดตั้งระบบปฏิบัติการใหม่ที่มันเป็นเวอร์ชันใหม่ให้คุณนะนี่ก็เป็นการอัปเดต Android แบบที่เขาอัปเดตมาให้คุณก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็แค่กดลงไปปั๊บมันก็ restart แล้วมันก็จะกลับมาเป็นเวอร์ชันใหม่ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่ควรโอเคไหม ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่ควรโหลดไงก็มีแค่นั้นแหละอ่ะก็เอามาฝากกันประมาณนี้เพราะว่าทำต่อไปไม่ได้ถ้าทำต่อไปเครื่องมันจะดับแล้วมันจะถ่ายอะไรอะพี่นะประมาณนี้แหละสำหรับการอัปเดตระบบปฏิบัติการ Android ในเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note 9 แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ